เราเล่นนี่
โอ้
ยอม เล่า
บ่ อู้มื้อนี้ได้กุ้ง <laughs> ได้กุ้งได้ปลาสลิดเนาะโอ้
ได้เอียนด้วยเหรอฮะ เอียน
ยามโต่งนา เอ้ยลุงคำพาไปยามโต่งนาได้ปลาสลิดปลาข้อน้อยกุ้งโอ้กุ้งหลายมือนี่กุ้งหลาย
ยายสายทองไปทางไหน
อันนั้นเด้บาทนี่ สอบนั่นเด้
แล้วมันเห็นอ้ายมันก็นำมาจังเลย
โอ้ยยายสายทอง
ไปทัศนศึกษา
ไป
อุ้ยถอกออกแล้วโอ้โห โอ้ โอ้งูก็มี <laughs> งูแซง
ป้าสี่กระสอบพี่น้อง
โอ้
ได้หลายขนาด
ได้สี่กระสอบเลย
เอา
สี่ กระสอบละน้อย
มันปลาเก้าปลาไม่ปลา
จักควม
คือได้หลายเทละบาท
ตัวนั้นปลาขาว นี่นะเอาเถอะ
เอาไว้ให้
แล้วก็แก้บ่ได้
อู้ปลาขาวน้อย
ได้สะกระมั่งหรืออันนี้
ได้พี่ ได้มันเหลือประมาณ
แต่ลูก
อ่า
เอาเลยไหมเฮ้ยเอาเลยไหม เอา
ไปที่แม่กูขับเนี่ย
แจ้งตายเอาแต่งูมาปล่อย
เต็มแนวครับ
มาเฮ้ยลากมาห่มพี่หมอ
พนักงานเลือกได้บาทนี้ เลือกปูเลือกปลา
น้ำปลาน้ำกุ้ง
เลือกกุ้ง
เลี้ยวเฮาสิได้อันเลี้ยว เอาตัวนี้ออกให้หาตั้งมา
ตั้งเพราะว่า ไป หาไม้มาแกงใส่ปลาเข่งเนี่ยกินหน่อย
หน่อไม้กำลังเพื่อนพอดี
นี่เหรอ
นี่
ถ้าเจ้าสิเอาเจ้าอันนั้นเลือกเอารถใด ค่อยลงประเดกได้ ปลาเข่งหันวะก็เขาสิเอาแกงใส่หน่อไม้
ไม่ใส่ไว้นี่ทำไม
พนักงานเลือกเลยครับบาท เลือกปลาออกจากกุ้งเนาะ โอ้กุ้งได้หลาย
ว่านนี้ไม่ได้การ
อยากเน่าเนาะ
เออมันนี่บุก
บ่อยากสด เพราะว่านี่สด
ว่านมันบ้านเป๊ะ เอาไปก้อยไปให้เขากินนะ
น้อยมีปลาจุดไก่